เออไม่ทราบว่าฝ่ายหญิงเออมีเรื่องกันนึกกันใดที่เออเรียกข้าพเจ้าเข้ามาตั้งสามคนฮะตอนนี้ข้าพเจ้าพร้อมด้วยลูกน้องทั้งสองคนพร้อมแล้วที่จะทำตามที่กับฝ่ายหญิงฮะ จะกราบทูลพระเจ้าค่ะตอนนี้ฮะไม่ทราบว่าฝ่ายหญิงใจข้าพเจ้าทำอย่างไรบอกได้เลยตอนนี้ข้าพเจ้าพร้อมด้วยลูกน้องทั้งสองคนพร้อมแล้ว นายแก้วนั้นลบมาสักทีมันกูควันหัวลูกผีสักทีที กำกับลูกน้องต้องกำกับลูกน้อง ลูกผีได้อยู่มันเคบอก นี่พอเลิกนั่งตรงนี้เสร็จปั๊บไอ้ตองนี่โดดลงกล่องนี่เลย <laughs> มึงก็อยากจะว่าไอ้แกว่ามึงก็เหมือนกันเลย วันนั้นจริงแล้วก็ฟ้าลงเล่นน้ำในกลอง แต่กูไม่ห้ามเด็กเด็กยิงแล้วเจยนึกว่าหนักแหมม อุบาทอยู่แบบนั้น เออไม่ทราบกว่ายิ่งเออ